สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีการทำขนมเปี๊ยะลูกส้มนะคะ ซึ่งก็จะเป็นขนมเปี๊ยะกุหลาบค่ะ ส่วนแบบอื่นๆนะคะ จะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ
โดยอันนี้นะคะจะเป็นวิธีเข้าไปที่อัลบั้มต่างๆ ก็จะมีหลายหมวดหมู่ของอาหารเลยค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเข้าไปที่ขนมเปี๊ยะนะคะ เราก็จะเข้าไปอัลบั้ม Puff and Pie Pastry แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจอสูตรขนมเปี๊ยะแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ไส้ขนมเปี๊ยะแบบต่างๆ รวมถึงกะหรี่ปั๊บ แล้วก็พวกพายต่างๆค่ะ ไข่แดงเค็มก็มีเพื่อนๆสามารถเลือกชมได้ตามชอบใจเลยนะคะ แล้วก็ลองทำดูค่ะ ก่อนรับชมรบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ
เริ่มต้นนะคะมาทำแป้งชั้นนอกกันค่ะ วันนี้จะทำเป็นครึ่งสูตรนะคะ สูตรเต็มก็คือใช้แป้งเค้กที่ 400 กรัมค่ะ จะเป็นสูตรที่นำมาดัดแปลงนะคะ เป็นสูตรพระราชวังไกลกังวลค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ขนมเปี๊ยะออกมานุ่มนะคะ ก็ใช้เป็นแป้งเค้กแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย 100 กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟอง เป็นไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะที่ 125 กรัม น้ำเปล่า 100 กรัมค่ะ จากนั้นก็ผสมส่วนต่างๆให้เข้ากันนะคะ โดยในส่วนของน้ำเปล่านะคะ ถ้าใครจะผสมสีสีเดียวเลย ทั้งหมดนะคะ สามารถผสมสีในน้ำเปล่าได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการผสมนวดในขั้นตอนนี้เลย แต่เดี๋ยววันนี้นะคะจะแบ่งแล้วก็ทำสีอื่นด้วย เพราะฉะนั้นก็จะแยกผสมค่ะ โดยถ้าใครจะทำทั้งสูตรเป็นขนมเปี๊ยะลูกส้มนะคะ แนะนำให้ผสมสีขั้นตอนนี้เลยค่ะ พอเขาเริ่มเข้ากันอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมานวดต่อข้างนอกค่ะ ก่อนนวดนะคะก็โรยแป้งกันติดพื้นค่ะ ซึ่งก็ในการนวดนะคะ ก็นวดประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งของเราเนี่ยเข้ากันได้ดีค่ะ ถ้าใครมีเครื่องนวดก็สามารถที่จะใช้เครื่องในการช่วยผสมได้ค่ะ นี่นะคะ พอนวดได้ประมาณ 10 นาทีเราจะเห็นว่าแป้งเขามีความเหนียว แล้วก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเป็นขนมเปี๊ยะลูกส้มทั้งสูตร ตัวแป้งนี้ก็จะออกมาเป็นสีส้มนะคะ ตามที่เราผสม แต่วันนี้เดี๋ยวจะขอแบ่งไปทำสีอื่นค่ะ ก็เลยจะผสมสีขั้นตอนสุดท้ายค่ะ วันนี้ไม่มีสีส้มนะคะ ก็จะใส่เป็นสีแดงผสมกับสีเหลืองค่ะ เพื่อนๆสามารถผสมสีตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวแนะนำให้ผสมสีในขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็จะทำให้เขาผสมเข้ากันง่าย ไม่ต้องมาผสมที่หลังแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครต้องการทำหลายๆสี ไปทำขนมเปี๊ยะแบบต่างๆ ก็ใช้วิธีการนี้นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะใช้เป็นสีเจลหรือว่าสีน้ำได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้สีส้มออกมาแล้ว จากนั้นเราก็จะพักแป้งตรงนี้นะคะ ไว้ที่1ชั่วโมงค่ะ แล้วเราจะมาทำในส่วนของแป้งชั้นในกัน โดยแป้งชั้นในนะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งบัวแดงหรือว่าแป้งเค้กก็ได้นะคะ ที่ 200 กรัม ใส่น้ำมันพืชไปนะคะที่ 80 กรัมค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องนวดนะคะ แค่ผสมให้เขาเข้ากัน ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ที่ 1 ชั่วโมงเหมือนกับตัวแรกนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้แป้งลักษณะนี้ค่ะ เป็นเนื้อเนียนๆนุ่มๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ไปพักไว้รวมกันกับแป้งชั้นนอกค่ะ ในระหว่างพักนะคะ ก็คลุมด้วยแรปนะคะ พลาสติกแรปไม่ให้อากาศเขาโดนค่ะ จากนั้นก็จะแบ่งแป้งชั้นนอกนะคะ โดยให้ก้อนละ 39-40 กรัมค่ะ ซึ่งก็เต็มสูตรก็จะได้ทั้งหมด 20 ก้อนค่ะ ค่ะ ก็ชั่งก้อนละ 39-40 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำเป็นให้เขาเป็นก้อนๆกลมๆลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเรามาทำแป้งชั้นในนะคะ แป้งชั้นในจะชั่งที่ประมาณ 13-14 กรัมค่ะ ก็ต้องแบ่งนะคะเป็น 20 ก้อน ถ้าเกิดเราจะ ทำเต็มสูตรค่ะ แป้งชั้นในนะคะ เราก็ปั้นเป็นก้อนเหมือนเดิมค่ะ ก้อนเล็กๆลักษณะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเอาแป้งชั้นนอกมาหุ้มแป้งชั้นในค่ะ เวลาหุ้มนะคะ ก็หุ้มให้สนิท แล้วก็พยายามปิดไม่ให้มีรอยแตกของตัวแป้งนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ต่อมามารีดแป้งนะคะ ขนมเปี๊ยะลูกส้มแบบนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะเหมือนขนมเปี๊ยะกุหลาบเลยค่ะ วิธีทำขั้นตอนเดียวกันเลย ถ้าเพื่อนๆต้องการทำเป็นขนมเปี๊ยะกุหลาบก็วิธีการนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมารีดนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะรีดลักษณะยาวๆก่อนค่ะ เวลารีดนะคะ ก็รีดให้ ค่อยๆรีด แล้วจากนั้นเราก็จะม้วนเข้าค่ะ ความยาวประมาณ 1 คืบนะคะ แล้วก็จะม้วนค่ะ แล้วก็จะหมุนสลับด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดอีกค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆรีดเบามือนะคะ แล้วก็ยิ่งเราทำให้เขายาวมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ชั้นหรือว่าลายของขนมเปี๊ยะเราเนี่ยสวยงามมากขึ้นค่ะ โดยเราจะเน้นให้ตรงปลายนะคะ ที่อยู่ข้างในก่อนที่เราจะม้วนเนี่ยบางมากๆค่ะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นก้นหอยที่อยู่ตรงตัวขนมเปี๊ยะค่ะ จากนั้นก็ม้วนอีกหนึ่งรอบค่ะ ทำการรีดแล้วก็ม้วนนะคะ จากนั้นก็ทำการคลึงแล้วก็ตอกหัวท้ายนะคะ เพื่อให้เขาแน่นค่ะ แล้วสูตรนี้นะคะจะแบ่งเป็น 3 ส่วน หรือว่าถ้าใครทำขายนะคะ สามารถแบ่งเป็น 4 ส่วนได้ค่ะ นะคะก็จะได้ลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีดเพื่อทำเป็นขนมเปี๊ยะกันค่ะ ก็ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เอาด้านสวยงามลงข้างล่างค่ะ แล้วก็กดด้วยมือก่อนลักษณะนี้ จากนั้นก็ใช้พลาสติกแรปนะคะ คลุมเพื่อให้เรารีดได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นก็รีดนะคะ โดยให้ตรงกลางเนี่ยหนากว่ารอบๆค่ะ พยายามรีดให้รอบๆเนี่ยบางกว่าค่ะแล้วเราก็จะมาหุ้มด้วยไส้นะคะ ซึ่งไส้วันนี้จะเป็นไส้ถั่ว แล้วก็มีตรงกลางด้วยไข่แดงเค็มค่ะ วิธีการทำไส้ถั่วแล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปค่ะ โดยเราจะใช้น้ำหนักของถั่วกวนนะคะ ประมาณ 22 กรัม แล้วก็ใส่ตัวไข่แดงเค็ม 1 ใน 4 ของลูกค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาหุ้มนะคะ ซึ่งก็จะเอาด้านที่อยู่ข้างใต้เนี่ยขึ้นข้างบนค่ะ เขาก็จะสวยงามแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆทำการปิดนะคะ ตัวไส้ให้มิดค่ะ พอเราทำการปิดตัวไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำให้เขาเป็นรูปทรงอย่างที่ต้องการค่ะ ถ้าใครต้องการแบนๆ ก็ใช้ฝ่ามือนะคะ กดให้เขาแบนลงได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่แตกค่ะ ต่อไปเราจะทำหัวคั่วของตัวส้มค่ะ ก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นด้านก้นนะคะ ในการทำเป็นลักษณะนี้ ก็กดเสียบลงไป แล้วก็สามารถที่จะจุ่มสีเขียวนะคะ เพื่อทำเป็นขั้วของตัวส้มค่ะ จากนั้นจะนำไปอบนะคะที่ 175 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15-20 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเอาใบไม้นะคะ มาเสียบตรงกลางก็จะเป็นเหมือนลูกส้มสวยๆ หน้าตาน่ารับประทานแล้วค่ะ คุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ